สำหรับวันนี้ ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท ในพุทธจริต แต่ว่าเป็นกรรมฐานข้อที่3ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมอบไว้เป็นเครื่องคู่ปรับกัน ก็คือธาตุสี่ อย่าลืมว่าพระกรรมฐานซึ่งเป็นคู่ปรับ กับพุทธจริต มีสี่อย่างเราพูดกันมาแล้วในตอนต้น นั่นก็ได้แก่มรณานุสติกรรมฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ให้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายจะเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต พอไหนๆรู้ว่าเราจะตายจะได้เลือกที่ตายว่าเราตายแล้วเราจะไปไหน ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรมีไว้ครบถ้วน เว้นไว้แต่ว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้ แต่ว่าคำว่าทำไม่ได้นี่ไม่มีในพระพุทธศาสนา ถ้าทำแล้วต้องได้เว้นไว้แต่เราจะไม่เต็มใจทำ หรือว่าสักแต่ว่าทำซึ่งขาดอิทธิบาทสี่คือฉันทะความพอใจ วิริยะความภาคเพียรจิตตะการสนใจมีมังสาการใคร่ครวญ ถ้าขาดคุณธรรมทั้งสี่อย่างนี้ทำไม่ได้แน่ ก็เป็นอันว่าเราเป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรี หมายความว่าเป็นบุรุษไร้ประโยชน์เป็นบุรุษสตรีไร้ประโยชน์ เป็นอันว่าทำต้องทำได้อันดับแรกองค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนำให้นึกถึงความตายของชีวิต ข้อที่สององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรแนะนำให้พิจารณาอาหารว่าเป็นของสกปรก นี่จิตมันจะเนื่องถึงกัน เมื่อนึกว่ามันจะตายแต่ว่าก่อนที่จะตายเรายังเมามันในชีวิตในร่างกาย องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงแนะนำตามความจริงว่าร่างกายในก่อนที่มันจะตายมันสกปรกไม่มีอะไรเป็นของน่ารัก และก็ไม่ควรคิดว่าจะกลับมาอยู่อีก ต่อไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าร่างกายของเราจริงๆนี่มันประกอบไปด้วยธาตุสี่ มีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ เข้ามาประชุมกัน คำว่าธาตุน้ำก็ได้แก่ของเหลวๆในร่างกาย มีน้ำลายน้ำตาน้ำมูกน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองปัสสาวะเป็นต้น สิ่งที่เหลวในร่างกายทั้งหมดเรียกกันว่าธาตุน้ำ ส่วนที่มีความแข็งเช่นเนื้อและกระดูกอันนี้จัดเป็นธาตุดิน อาการพัดไปมาในร่างกายเช่นลมหายใจเข้าออกเป็นต้นเรียกว่าธาตุลม ความอบอุ่นของร่างกายเรียกว่าธาตุไฟ เป็นอันว่าร่างกายที่จะทรงอยู่ได้นี่มันประกอบด้วยธาตุสี่ นี่เราพิจารณากันด้านสมถภาวนา และต่อนั้นไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัส ว่าธาตุสี่นี่มันประชุมกันชั่วคราวเท่านั้น ขณะที่ประชุมระยะแรกมันจะมีความสมบูรณ์บริบูรณ์มีความพร้อมเพรียงกัน มีคุณสมบัติสม่ำเสมอกัน มีกำลังเท่ากัน หมายความว่าธาตุดินเนี่ยก่อนที่จะก่อตัวขึ้นมาได้ดินมันมีสภาพของแข็งแล้วก็เป็นของร่วน ถ้ามันจะทรงตัวอยู่ได้ก็ต้องอาศัยน้ำเข้าช่วย เมื่อน้ำเข้าช่วยน้ำเข้าไปเจือดินดินก็จะมีสภาพอ่อนตัว แล้วก็จะมีความเหนียวจะมีความยึดการทรงตัวอยู่ นี่ถ้ามีแต่ดินกับน้ำอย่างเดียว สภาวะของธาตุทั้งสองอย่างมันกัดกันมันทำลายกัน น้ำเป็นเครื่องทำลายดิน ในเมื่อน้ำอยู่กับดินโดยเฉพาะดินก็จะมีความอ่อนตัวลงทุกวัน ไม่ช้าธาตุดินก็จะต้องละลายไปหมด องค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงท่านทรงตรัสว่าจึงได้มีธาตุเข้ามาอีกธาตุหนึ่งคือธาตุไฟ ได้ก็สร้างความอบอุ่น คือไม่ทำน้ำให้เย็นเกินไป และก็สามารถจะประคับประคองให้ดินไม่ละลายตัวง่ายเกินไป เมื่อความอบอุ่นพอดิบพอดี น้ำ ทำความชุ่มชื่นให้แก่ดินพอดีพอทรงตัวอยู่ได้ไฟก็ประคองเขาไว้ หมายความถ้าน้ำจะทำลายดินไฟก็ประคับประคองให้อุ่นมีความแข็งตัว แต่ก็ไม่แข็งเกินไปให้อยู่พอดิบพอดีกัน นี่ในเมื่อมีธาตุไฟแล้วถ้าไฟนี่ถ้าปราศจากลมมันจะทรงอยู่ไม่ได้ เราไม่เชื่อก็ลองเอาเทียนจุดเข้าไว้ แล้วตะเกียงจุดเข้าไว้ เอาแก้วครอบลงไปโดยไม่ให้มีลมผ่านเลย อันนี้ไฟจะดับ นี่ไฟที่จะทรงอยู่ได้ประคับประคองดินกับน้ำให้มีความมีกำลังเท่ากันให้มีการทรงตัวก็ต้องอาศัยลม คือลมหายใจพัดผ่านไปมาของร่างกาย นี่เป็นอันว่าร่างกายของคนและสัตว์ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ นี่เมื่อเรามาพิจารณากันในด้านพระกรรมฐาน เฉพาะสมถภาวนาเพราะกรรมฐานกองนี้เป็นวิปัสสนาญาณได้ง่าย ก็ยังจะไม่ขอพูดในวันนี้ เพราะว่าในวันหลังยังมีอุปสมานุสติกรรมฐาน เป็นตัววิปัสสนาญาณชัด คือว่าพระกรรมฐานในด้านของจริตนี้พุทธจริตเป็นจริตพิเศษจริงๆ พระพุทธเจ้าให้สมถภาวนาที่มีความเข้มแข็งมาก เป็นจุดเข้าถึงพระนิพพานชัด ข้อท้ายองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคให้อุปสมานุสติ นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์หาทางก้าวเข้าไปสู่พระนิพพาน เช่นนั้นในจริตนี้จึงมาอธิบายวิปัสสนาติดในขั้นต้น ก็เป็นอันว่าเรามาพิจารณากันด้านสมถะภาวนา ว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มันมีสภาพประคับประคองร่างกายให้ทรงตัว ในอันดับแรกมันมีน้อย ก็เป็นดินก้อนเล็ก น้ำน้อย ไฟก็ไม่ใหญ่ แล้วก็ลมก็ไม่มาก เพราะเราเป็นเด็ก ต่อมาเมื่อความเติบใหญ่มีขึ้นก็เพราะอาศัยเราเอาดินบ้างเราเอาน้ำบ้างเราเอาลมบ้างเราเอาไฟบ้างเข้าไปผสมกันเข้าไว้ คำว่าดินก็หมายถึงอาหารที่เรากลืนกินเข้าไป อาหารที่ประกอบไปด้วยมีน้ำหรือน้ำดื่มเป็นธาตุน้ำธาตุลมคือลมหายใจเข้าออก ธาตุไฟได้แก่อวัยวะภายในที่เราสัมผัสกับความร้อนภายนอกสูดติดเข้าไปกับลม นี่เป็นธาตุไฟ เข้าไปประคับประคองร่างกายให้มันทรงตัวและมีความเติบโตเจริญมากขึ้น จนถึงความเป็นผู้ใหญ่สูงสุด นี่เป็นว่าระหว่างทั้งหมดนี่เป็นธาตุที่มีความทรงตัว ธาตุที่มีความสามัคคีกัน แล้วก็ธาตุเจริญขึ้นทั้งสี่อย่างเจริญขึ้นพร้อมกัน แต่ว่าธาตุทั้งสี่นี้ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งบกพร่อง ธาตุดินหรือว่าธาตุน้ำธาตุลมหรือธาตุไฟก็ตามถ้าบกพร่องไปร่างกายเราจะเกิดโรคทันที ถ้าว่าธาตุทั้งสี่ที่จะมีความเข้มแข็งสมบูรณ์บริบูรณ์เพียงใดโรคภัยไข้เจ็บมันจะไม่เกิด จะดูไม่ว่าคนไม่มีโรคเลย นี่เราพูดกันด้านสมถะนะ แต่ข้อนี้มันลงวิปัสสนาญาณไม่ยาก ตอนนี้มาเราพิจารณาว่าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงให้พิจารณาธาตุสี่นี้องค์สมเด็จพระจินสีมีความประสงค์เป็นยังไง เราก็ต้องหันเข้าไปดูมหาสติปัฏฐานสูตร ในธาตุบัพที่กล่าวกันถึงเรื่องธาตุสี่ นี่คำสอนของพระพุทธเจ้านะไม่มีอะไรแตกต่างกัน จะนึกว่ามหาสติปัฏฐานกับกรรมฐาน40เข้าก็ไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นลงกันได้หมด แต่ว่าในมหาสติปัฏฐานสูตรพระองค์พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้โดยย่อเป็นทางลัด ตัดเข้าไปหาความสุขวิปัสสโก บวกสมถวิปัสสนาติดกันไปหมด ในกรรมฐาน40พระองค์ทรงแยกไว้เพื่อประโยชน์กับวิชาสามปัญญาหกปฏิสัมภิทาญาณ นี่เราเข้าไปดูในจตุธาตุปัฏฐานสี่ ในธาตุบัพในมหาสติปัฏฐานสูตร ท่านบอกว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟให้เราพยายามแยกของสี่ประการนี้ออกไป มีอุปมาเหมือนกับคนนายโคฆาตคือบุคคลผู้ฆ่าวัว คนที่ฆ่าวัวว่าฆ่าเชือดวัวตายแล้ว เขาก็แบ่ง ของทั้งหมดออกเป็นสี่ส่วน เอาเนื้อเอาหนัง เอากระดูกไปกองไว้ส่วนหนึ่ง เอาน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ไอ้น้ำน้ำทั้งหมด ปัสสาวะอุจจาระไอ้ปัสสาวะเสมหะเป็นต้น เอาไปกองไว้กองหนึ่ง เอาส่วนของลมไปกองไว้กองหนึ่ง เอาส่วนของไฟไปกองไว้กองหนึ่ง แล้วก็มานั่งพิจารณาดู ว่าเจ้าธาตุสี่ตัวนี้มันมีอะไรสวยตรงไหนบ้าง เราจะไปดูกองหนังกองเนื้อกองกระดูก ว่ามันมีความสะอาดมีความสวยสดงดงามเป็นมีสภาพที่น่ารัก มันมีตรงไหนบ้าง มองไปแล้วจริงๆไม่มีเลย เอาไปดูธาตุน้ำ อย่างอุปัสสาวะแล้วก็เสร็จ หรือว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองก็ตามน้ำลายก็ตามน้ำมูกก็ตามที่มีอยู่ในร่างกาย เอามากองลงไว้ไปดูว่าตรงไหนมันสะอาดบ้าง ไม่มีอีก ไปดูส่วนที่เป็นไฟความอบอุ่น หรือไปดูส่วนที่เป็นลมมันก็มีสภาพไม่ทรงตัว ความจริงของทั้งสองอย่างคือไฟกับลมมองไม่เห็น พอแยกออกไปแล้วไฟกับลมหายไปเลยเป็นอากาศ เหลือแต่ส่วนที่เป็นธาตุน้ำกับธาตุดิน ลองนั่งนึกถึงสภาพ ที่เราเคยเห็นเขาเอาเถือควาย นึกสภาพลงไปว่าไอ้ร่างกายของควายที่ตายไปแล้ว เวลาเขาแถละเอาหนังออกเหลือแต่เนื้อมีสภาพเป็นยังไงลองนั่งนึกดู ในเวลาเขาเฉือนเนื้อออกเหลือแต่โครงกระดูกมันมีสภาพเป็นยังไง มองไปในช่วงของโครงกระดูกจะเห็นมีตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่าอุจจาระปัสสาวะปากม้ามหัวใจปอด โอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมองแล้วไม่มีอะไรน่ารัก มันเป็นเรื่องน่าสังเวชสลดใจ นี่วัวและควายเนี่ย เอาแล้วไปมองดูคนบ้าง ชอบรักกันนักไอ้เรื่องของคนอยากในการแต่งงาน การแต่งงานก็คิดว่ามันสวยสดงดงามมันเป็นของวิเศษ นี่เรามันนั่งมองความจริงของคนที่กำลังป่วย หน้าตาซูบซีด ผิวพรรณซูบซีดผอมอิดโรยด้วยประการทั้งปวงน่ารักไหม ตอนนี้ไม่อยากรักถ้าจะรักก็รักด้วยเมตตาปราณีไม่ใช่รักด้วยกิเลส หรือไม่งั้นก็มีความสงสาร ไอ้อยากจะเอาคนป่วยที่โกโรกโรคเข้ามาประคับประคองเป็นคู่ครองไม่มี ไม่พึงปรารถนาเพราะอะไรเพราะมันไม่สวย ตอนนี้มองดูคนป่วยมันยังไม่เดียดมองดูคนตาย พอคนตายพอสิ้นลมปราณลงไปแล้วลมปราณสิ้นไป ลมหายไปไฟก็หมดไป คนตายปุ๊บร่างกายเย็นขาดลมขาดไฟ ลองไปจับดูร่างกายเคยอบอุ่นเย็นชืดเย็นเฉียบ หมดสภาพที่ในเรื่องที่เราต้องการมันก็เหลือแต่ธาตุน้ำกับธาตุดิน นี่ตายใหม่ๆเรามองเห็นธาตุดินไม่ชัด เพราะมันยังสงบสงัดอยู่ธาตุขอโทษยังเห็นธาตุน้ำไม่ชัด เพราะธาตุน้ำยังสงบสงัดดินยังมีความแข็งเพราะว่าลมกับไฟเพิ่งไปใหม่ๆยังมีการทรงตัว นี่มามองดูต่อไปค่อยสังเกตไปทีละน้อยละน้อยวันสองวันสามวัน ในเมื่อวันสองวันสามวันผ่านไปตอนนี้ไฟกับดินไฟกับลมไม่ช่วยดิน น้ำเริ่มอาละวาด เพราะไม่มีใครขัดคอ ทำยังไงน้ำเริ่มละลายดินดินไม่มีที่พึ่ง ไม่มีไฟประคับประคองแล้วก็ไม่มีลมช่วยไฟ ลมไม่มีช่วยไฟดับ ไฟดับธาตุดินไม่มีธาตุไฟเป็นเครื่องประคับประคองให้มีการแข็งตัวน้ำก็เริ่มละลายเซาะทำลายดินไปทีละน้อยละน้อย ในที่สุดดินมีสภาพพัง พังตรงไหน ขึ้นอืดนี่เริ่มพังแล้ว ขยายตัว ตัวเล็กๆกลายเป็นตัวใหญ่ ขึ้นอืดธาตุน้ำหลั่งไหลออกมาจากทางปากบ้างทางหูบ้างทางตาบ้างทางทวารต่างๆนี่สภาวะของธาตุดินเป็นยังไงกับปนกับธาตุน้ำ เมื่อดินเริ่มละลายน้ำของทั้งหลายในนั้นส่งกลิ่นเหม็นคลุ้ง หมด ไอ้ที่เรานึกว่ามันหอมหวนยวนใจที่ชอบใจในหมดไม่มีเหลือหมดสภาพไปแล้ว พังหมด และภายในไม่ช้านานทันใดเมื่อน้ำทำลายหนักเข้าดินก็กระจายตัวออก ดินก็พาก็คลานเคลื่อนกันไปกระจายออกไปเทียเล็กเทียน้อยผลที่สุดน้ำกัดดินพัง หมดสภาพ ดินที่อ่อนได้หายไปเหลือแต่ดินที่มีกำลังใหญ่คือโครงกระดูก นั่งนึกดูตรงนี้ที่มันน่ารักไหม มันน่ารักน่าประคับประคองตรงไหน ตอนนี้โครงกระดูกเมื่อธาตุน้ำหายไปแล้วหมด ดินส่วนที่มีความอ่อนก็หมด น้ำยังชุ่มชื้นอยู่ในโครงกระดูกพอมีอยู่บ้างกระดูกก็ทรงตัว นี้ในเมื่อไม่มีอะไรหุ้มห่อน้ำที่หล่อเลี้ยงภายนอกไม่มีมีแต่น้ำที่ซึมซาบอยู่ในโครงกระดูก เมื่อถูกอากาศถูกแดดบ้างถูกลมบ้างพัดผ่านไปมาภายในไม่ช้า น้ำในกระดูกก็เริ่มแห้ง เมื่อธาตุกระดูกเป็นธาตุดินน้ำเริ่มแห้งความเหนียวก็ไม่ปรากฏ การยึดการทรงตัวไม่มี เมื่อการยึดการทรงตัวไม่มีทยังกระดูกก็ตลดหลุดไปทีละชิ้นสองชิ้น ก็จะกระจายเรี่ยรายออกไป แล้วในที่สุดกระดูกชิ้นใหญ่ก็กลายเป็นชิ้นเล็กหมดผุหมดสภาพพังในที่สุดก็ละลายไปในดินหมด นี่องค์สมเด็จพระบรมสุคตให้พิจารณาจตุธาตุฐานสี่ ควบคู่มาจากมรณานุสติกรรมฐาน ก็เป็นอันว่าทรงสอนให้ไม่เมาในชีวิตและร่างกาย ว่าชีวิตและร่างกายไม่มีสภาพทรงอยู่ได้มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความแปรปรวนรวนเรต้องการ ของใหม่มาเสริมของเก่าได้แก่อาหารแต่พระพุทธเจ้าก็พิจารณาอาหารเป็นของสกปรก แล้วต่อมาพิจารณาว่าร่างกายมีธาตุดินทั้งสี่ประกอบกัน แต่มันทรงตัวอยู่มานานมาธาตุใดธาตุหนึ่งหย่อนสภาพไปความป่วยไข้ก็ปรากฏ และในที่สุดองค์สมเด็จพระบรมสุคตให้แยกของสี่อย่างคือดินน้ำลมไฟ ออกไปเป็นส่วนๆแล้วก็พิจารณาโดยใช้จิตกำหนด ขั้นสุดท้ายองค์สมเด็จพระบรมสุคตมองให้เห็นว่าตาย เน่า แล้วก็ในที่สุดกระดูกก็เรียรายไปหมดไม่มีอะไรเหลือ เป็นอันว่าส่วนที่ตายนี้ไม่ใช่จิตเป็นกายตาย อันเราพิจารณากันแค่นี้เวลามันหมดแล้ว เดี๋ยวเทปเขาก็หมด บันทึกไม่พอ เป็นอันว่าพระองค์ทรงมีความมุ่งหมายพิจารณาธาตุสี่เป็นอสุภสัญญา และมีตามสภาพความเป็นจริงเพื่อเป็นการป้องกันบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจะหลงอยู่ในกาย และต่อที่นี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยยิ่งกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา